ตอนนี้นักร้องหล่ออีกแล้วครับขอเสียงกรี๊ดนักร้องหน่อยครับ ต้องกราบเรียนก่อนนะครับคุณผู้ชมทุกท่าน
ค่ะ ว่า
นักร้องหล่อเนี่ยไม่ได้มีส่วนของคะแนนไม่ได้มีไม่
ไม่มีส่วนของคะแนนเลย
มีส่วนเพิ่มของคะแนนนะครับ
ค่ะ
คนหล่อก็ไม่ใช่ว่าจะอร่อยเสมอไปนะครับทุกท่าน
พี่บอยเลยชิมแล้วเหรอคะ
จะไปว่าจะอ่านแน่ <laughs> เนาะ ตอนนี้น้องๆเขาพร้อมกันแล้วล่ะนะครับคงต้องยกเวทีนี้ให้กับโรงเรียนส่วนบุญโญปถัมภ์ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนสวนบุญโญปถัมภ์ลำพูนนำโดยท่านผู้อำนวยการท่านอำนวยอุตราพยอม พวกเรามีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมสืบสานศิลปะวัฒนธรรมเพลงไทยลูกทุ่ง จากฝีมือของเยาวชนคนรุ่นใหม่ ที่ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ก่อเกิดมิตรภาพ ความรัก ความผูกพัน ความหวงแหนในศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามนี้ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป พวกเราขอนำเสนอผลงานการแสดงอันสร้างสรรค์ ส่งเสริมอนุรักษ์ความเป็นไทย และบทเพลงแรกที่เราจะนำมาขับกล่อมในค่ำคืนนี้ มีชื่อว่าสัญญาบ้านทุ่ง ผลงานของคุณวิรดาวงศ์เทวันสำหรับวันนี้ทำถ่ายทอดอารมณ์เพลงโดย นางสาวชฎาพรเชียงปวนถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับชมรับฟังได้ณ บัดนี้ค่ะ
ฟ้าจ๊ะ
จ๋าพี่ใหญ่
ฟ้ารอพี่นะ ถ้าพี่เก็บเงินได้ครบเมื่อไหร่ พี่จะกลับมาทำตามคำสัญญาที่พี่ให้ไว้
จ๋าพี่ฟ้าจะรอพี่กลับมาฟ้าจะรอพี่ที่บ้านทุ่งของเราแห่งนี้
จ้ะ พี่สัญญา
พี่ใหญ่
ฟ้า
รีบกลับมานะพี่
มองทุ่งสีทองเศร้า สู่ ต้นข้าวโน้มรวงโค้งลงของคงเขียว ท้อ เราเศร้า อยู่คนเดียวข้าวรอคอยคนเกี่ยวดังฉันเฝ้ารอเธอ มา เคยให้สัญญาต่อกัน เคยพร่ำรำพันว่าจะไม่ลืมบ้านนา รอ จนเข้ากรุงอีกครา อยู่ไหนคนเคยสบตา มองหาไม่มีแมงเงา สัญญา สัญญา บ้านทุ่ง ลืมคลองลืมคุ้งลืมทุ่งลืมรักสองเรา ชะเง้อ รอยิ่งรอยิ่งคอยยิ่งเหงา กลายเป็นสัญญาเศร้าๆเมื่อเธอนั้นลืมวาจา มองทุ่งสีทองคราใด ยิ่งปวดหัวใจ เมื่อใดที่คิดขึ้นมา เหมือนดังคนไข้รอยา อยากให้เธอรู้ว่า มันทรมานเหลือเกิน สัญญา สัญญา บ้านทุ่ง ลืมคลองลืมคุ้งลืมทุ่งลืมรักสองเรา ชะเง้อ รอยิ่งรอยิ่งคอยยิ่งเหงา กลายเป็นสัญญาเศร้าๆเมื่อเธอนั้นลื วาจา มองทุ่งสีทองคราใด ยิ่งปวดหัวใจ เมื่อใดที่คิดขึ้นมา เหมือนดังคนไข้รอยา อยากให้เธอรู้ว่า มันทรมานเหลือเกิน
ก็จบไปแล้วนะคะกับบทเพลงที่มีชื่อว่าสัญญาบ้านทุ่งบทเพลงที่ขับกล่อมอารมณ์ของทุกท่านให้ทุกท่าน มีความสุข และในวันนี้พวกเรายังมีความภาคภูมิใจอีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมสืบสานมรดกเพลงลูกทุ่งไทยในการประกวดวงดนตรีลูกทุ่งดาวรุ่งลูกทุ่ง ราชภัฏเชียงรายครั้งที่ 6 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปีพุทธศักราช 2554 และช่วงเวลาต่อจากนี้ไปพวกเราขอเชิญทุกท่านพบและสัมผัสกับความสนุกสนานสดใสน่ารักกับบทเพลงที่มีชื่อว่าแต่งงานกันเถอะท่านพร้อมแล้วขอเชิญรับชมรับฟังได้ณ บัดนี้ค่ะ
<laughs>
อุ๊ย ฝันเหรอนี่ ทำไมเราเมื่อไหร่เราจะแต่งงานกับเขาสักทีเนี่ย สวัสดีค่ะ จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรับฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบจะทำยังไงให้รู้ ความในโดยไม่ต้องตอบว่ารักว่าชอบเธอมากล้ำนี่ฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะ จ้องตาแล้วทราบความใน จะทำยังไงยังไงให้เธอเข้าใจฉันเลย จ้องตาก็แล้วยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผยหน้าตาก็เห็นหุ่นทรงก็เห็นไม่เห็นท่าตื่นเต้นเห็นแต่เฉยทำตีลูกเสือเสมอยังเคยที่โถเอ้ยน่ารำคาญจะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมใจข้าบ้าน จนนาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้ประจานแต่ก่อนก้องร้องขานจะลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ จ้องตาก็แล้วยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผยหน้าตาก็เห็นหุ่นทรงก็เห็นไม่เห็นเธอตื่นเต้นเห็นแต่เฉยทำตีลูกเสือเสมอยังเคยปิดโถเอ้ยน่ารำคาญจะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้ประจาน แต่ก่อนก้องร้องขานจะลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ
ก็จบไปแล้วนะคะกับการแสดงของพวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนสวนบุญโญปถัมภ์ลำพูนขอกราบขอบคุณคณะกรรมการการจัดงานการประกวดวงดนตรีลูกทุ่งประจำปีพุทธศักราช 2564 ที่ได้เปิดเวทีส่งเสริมความสามารถให้แก่เยาวชน เพื่อก่อเกิดมิตรภาพ ความรักความผูกพัน ความหวงแหนในศิลปะวัฒนธรรม อันจะส่งผลถึงความคงอยู่สืบไป และที่ขาดไม่ได้คือ ท่านผู้อำนวยการ ท่านอำนวยอุตราพยอม ที่ให้การสนับสนุนพวกเรามาตลอด และพวกเราก็ขอฝากวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนสวนบุญโญปถัมภ์ลำพูนไว้ในใจของทุกท่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอจบการแสดงไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในการหน้า สวัสดีค่ะ
นี่แหละครับ